และนี่ก็คือเช้าอีกวันนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยเราอยู่หน้าห้องพักของเราเองทุกคน เดี๋ยวเราค่ะจะไปถ่ายรีวิวโรงแรมให้ดูข้างล่างนะคะ เราก็จะถ่ายรอบๆโรงแรมให้ดูเผื่อใครที่จะตัดสินใจมาพักโรงแรมนี้กันนะ ชั้นที่แคพักก็จะเป็นชั้น 6 นะคะ มันก็จะสามารถมองออกไป แบบที่เป็นโล่งๆแบบนี้เลยทุกคนด้านหน้าก็คือชินจูกุนะคะ ฝั่งคาบุกิโจ นี่ ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆหน้าโรงแรมกันนะครับผม แล้วออกแล้ว บรรยากาศหน้าโรงแรมนะ ก็จะเป็นตรงนี้เลย คือแถวนี้เนี่ยมันยังไม่ได้เดินเข้าไปลึกนะคะ คือถ้าเดินออกไปด้านนั้นนะทุกคน ตรงนี้ ตรงนั้นก็จะคือไปสถานีรถไฟชินจูกุ station นะคะ นี่ก็จะบรรยากาศด้านหน้าโรงแรมประมาณนี้ เดี๋ยวใครไปถ่ายให้ดูชัดๆ โรงแรมยิ่งใหญ่เกรียงไกร APA Hotel ตึ้งมี 15 ชั้นแน่ นี่ที่บอกว่าลอซันอยู่ใกล้ๆโรงแรมนะคะ คือที่แคร์เลือกโรงแรมนี้อะทุกคน เพราะว่าแค่อยากกลับมาแถวๆโรงแรมแล้วมันยังมีอะไรให้กินอยู่ มีอะไรให้เดินอยู่ แต่จริงๆคือแถวเนี้ยมันก็ค่อนข้างวุ่นวายนะ คือตอนกลางวันยังโอเคนะ แต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยคือแบบคนเยอะมาก มันก็คือแบบเหมือนเป็นสถานที่กินดื่มอะเนาะคนก็เลยมารวมกันตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มายเรื่องความวุ่นวายอะ ก็แค่ว่าโรงแรมนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์เหมือนกันนะ
ก็อยู่แถวๆนี้นะ เราก็เลยจะมาทาน Isomaru นะคะ ก่อนที่เราจะไปต่อกัน
อันนี้ข้าวหน้าปลาไหลนะครับผม นี่ข้าวหน้าปลาดิบนะครับผม แล้วก็นี่มัน และแล้วเราก็มาถึงที่นากะเมกุโระแล้วนะคะผมก็เดี๋ยวจะเดินไป Onibus Coffee นะคะ คุณสามีร่างกายต้องการกาแฟ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะ เดินเล่นรอบๆนี้แหละทุกคน ไปกัน หวังว่าร้านกาแฟคนจะน้อยนะคะเฮ้ย ความหวังเป็นจริงอะเมื่อกี้เพิ่งพูดเอง
สำหรับ Onibus Coffee เราเองซึ่งไม่ใช่คอกาแฟก็จะไม่รู้เรื่องกาแฟเท่าไหร่นะคะ เวลาที่เรามาเราก็จะสั่งเป็นลาเต้ แต่ว่าคุณสามีเนี่ยเขาจะชอบดื่มกาแฟของร้านนี้นะ แต่บรรยากาศของร้านเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเป็นบรรยากาศที่น่ารักมากๆเลย นี่เราก็มาสั่งกาแฟแล้วก็เดินมาชั้นบนนะคะ ร้านเขาก็จะค่อนข้างมีบรรยากาศที่น่ารักค่ะทุกคน ถึงจะไม่ใหญ่แต่มันก็homey homey cozy cozy นะคะ ดื่มกาแฟเสร็จแล้วเราก็จะไปเดินเล่นกันต่อนะคะ ระหว่างทางก็เจอเป็นศาลเจ้าด้วยค่ะทุกคน นี่ระหว่างความเป็นเมืองเขาก็ยังมีความสงบให้เราเข้ามาสักการะอยู่ด้วยนะ และเราก็จะข้ามไปฝั่งที่เป็นคลองเมกุโระนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นใต้สถานีรถไฟค่ะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นแอมโดนัทนะที่แต่ก่อนนะเราเคยมาแล้วเราก็เจอว่าเฮ้ยคิวยังไม่ได้เยอะขนาดนี้ ส่วนตอนนี้ก็ไม่ได้หวังว่าจะได้ทานเท่าไหร่นะคะ เพราะคิวเยอะมาก
คือตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นช่วงซากุระก็คงสวยมากเลยเนาะ เราไม่เคยมาตรงช่วงซากุระเลย นี่
และเราก็มาถึงฝั่งคลองเมกุโระแล้วนะคะ สองฝั่งเนี่ยก็จะเป็นร้านต่างๆที่น่ารักมากๆเลย ก็เดินเข้าไปดูเรื่อยๆนะคะ นี่ก็เป็นร้านชีสเค้กโจฮันค่ะ ที่เรา search มาแล้วว่าสาวกชีสเค้กก็จะต้องมาลองร้านนี้กันนะคะ นี่ค่ะหน้าตาน่าทานมากเลย เขาแบ่งเป็นชิ้นไว้นะ คือแบบถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่นี่เนี่ยเราก็คงมาซื้อชิ้นใหญ่ๆไว้กินแล้ว
นี่ก็คือชีสเค้กร้านเมื่อกี้นะที่เราไปซื้อนี่ แล้วเราชอบกินชีสเค้กมากเลย <laughs> อร่อยมาก ชอบจัง เดี๋ยวเราจะเดินไปต่อข้างหน้านู้นนะคะ ก็ตอนนี้คุณสามีเขาไม่รู้ว่าเดินไปตรงไหนแล้ว เขาบอกว่าเดินอยู่ข้างหน้านะ ตรงนี้ก็จะบรรยากาศชิลๆนะคะผม
เดินเล่นไปเรื่อยๆนะคะ คุณสามีน่าจะสต็อปอยู่ที่ร้านกาแฟแล้ว แต่เดี๋ยวเราจะเดินดูเสื้อผ้าร้านนี้สักหน่อย สำหรับตัวเราเองถ้าเกิดว่า1วันในโตเกียวเรามีความรู้สึกที่อยากจะเดินเล่นชิลๆ เจอร้านไหนน่ารักก็เข้าไปดูเข้าไปแวะ หรือถ้าเกิดว่าเหนื่อยอยากจิบน้ำก็เข้าไปพักที่คาเฟ่ ก็จะมาเดินเล่นที่ daikanyama นะคะทุกคน เพราะเรารู้สึกว่าเป็นย่านคนญี่ปุ่นที่เขาพักอาศัย แล้วก็ มีควายที่แบบมีความ hip hip มีความ cool ๆแล้วก็มีความเงียบสงบที่เราชอบมากๆเลย
ร้านเมื่อกี้เสื้อเป็นหมื่นเลย
เออใช่
ตรงนี้นะคะนากาเมกุโระเนี่ยก็จะมี Starbucks Reserve นะ ก็จริงๆก็จะมาแทบทุกครั้งที่มาที่โตเกียวนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวดูก่อน ถ้าเกิดว่าคนไม่เยอะก็อาจจะเดินเข้า หรือว่าถ้าคนเยอะก็อาจจะไม่เข้านะคะ นี่ถ้าเกิดว่าคนเยอะอะค่ะเข้าใจว่าเขาจะเปิดให้มาเอาคิวตรงนี้นะ นี่และด้านหน้าของเราก็คือ Starbucks Reserve ทุกคน คน Henry's Burger มาแล้วนะคะ มากินเบอร์เกอร์ร้านเดิม Henry Burger นะคะ ที่ daikanyama อร่อย เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้เนื้อก่อนก็ได้
ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ daikanyama แล้วนะคะ ก็ daikanyama เนี่ยมันแบบว่าชอบมากเลยทุกคน สองข้างทางก็จะมีร้านให้เดินเล่นเรื่อยๆนะคะ ต้นไม้สวยจัง
และเราก็เดินมาถึง daikanyama ทีไซนะคะ ซึ่งเราเองเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะชอบสถานที่นี้มากๆ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาเป็นโครงการที่รวมหลายร้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านหนังสือ ร้านอาหาร ร้านคาเฟ่ รวมไปถึงร้านขายของสุนัขด้วย
แบบว่าข้างในเนี่ยก็เป็นเหมือน community นะคะ แล้วก็มีร้านเยอะแยะเลย ร้านหนังสือ ร้านคาเฟ่ ร้านเบเกอรี่ คือแบบดี
ส่วนตัวค่ะกับคุณสามีชอบโครงการที่นี่มากนะคะ เวลาที่เรามาเราก็จะมาเดินเล่นมาใช้เวลาอยู่ตรงนี้ค่อนข้างจะเยอะเลย นอกจากว่าที่นี่จะมีร้านหลายอย่างแล้วนะ บางครั้งเขาก็จะมีอีเวนต์ด้วยนะคะ อย่างเรามาบางช่วงเนี่ยก็มีอีเวนต์ให้แบบครอบครัวคนญี่ปุ่นเขามาร่วมสนุกร่วมกิจกรรมกับลูกๆด้วยนะคะ ก็เป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลย เราอะรู้สึกว่าเวลาที่เดินเข้ามาที่นี่มันเหมือนแบบเราได้มาพักมาผ่อนคลายจากบางฝั่งที่เราไปแล้วรู้สึกว่าเราเจอคนเยอะมากๆเลย พอมาอยู่โซนนี้เนี่ยก็รู้สึกว่ามันเป็นวัยที่ค่อนข้างจะเงียบๆสงบนะคะ
1200.
และมื้อสุดท้ายของวันเราก็กลับมาที่ชินจูกุแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ที่ร้านชาบูค่ะทุกคน ซึ่งร้านนี้เนี่ยก็ไม่ได้หามานะคะ ไม่ได้ปักหมุดไว้เลย แต่ว่ามาถึงเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ทริปนี้ยังไม่ได้กินชาบูเลย ก็เลยเข้ามาที่ร้านนี้นะคะ ด้วยความที่ร้านนี้ก็ค่อนข้างจะเปิดดึกอยู่ และพอเราออเดอร์เสร็จไปหมดแล้วนะคะ พนักงานเขาจะมาทำการปรุงน้ำซุปให้เราค่ะ ซึ่งเขาอาจจะให้เราชิมน้ำซุปจนไปถึงระดับที่เรารู้สึกว่าโอเค น้ำซุปรสชาตินี้แหละเป็นน้ำซุปที่ใช่สำหรับเรานะคะ ก็มีความรู้สึกว่าแบบมีความพิเศษเหมือนกันนะเนี่ยร้านเนี้ย
Nabe vegetables and vegetables roll.
สำหรับร้านนี้เราค่อนข้างประทับใจเลยนะ คือเราอะมาแบบไม่ได้คาดหวังนะคะ แต่ก็ค่อนข้างอร่อยเลย แล้วก็ราคาไม่แรงด้วย
ว้าว
ต่อไปถึงจะกินเนื้อนะครับผม
เอ้ยเนื้อ ชิอืม เนื้ออร่อย
กินเลย
อืม เนื้ออร่อยจัง
ยังไม่จบค่ะทุกคนทานเสร็จได้ของแถมมาด้วยจ้า ร้านบอกว่าให้เอาไปต้มเป็นน้ำซุป จบมื้อนี้ก็จะขอปิดคลิปไปแล้วนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy กับทริปชิลๆของแม่บ้านไดรี่ที่โตเกียวนะสำหรับใครที่ไปเที่ยวมาแล้วก็อาจจะไปบังเอิญเจอร้านเดียวกับเราที่เราไปในคลิปนี้ก็แวะมาพูดคุยกับเราได้นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็ขอตัวไปก่อนแล้ว แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ